Hello everyone. Time to study English with Teacher Vina. สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษกับครูวีนาแล้วค่ะ Today we are talking about jobs again. วันนี้เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ jobs เรื่องของอาชีพกันอีกครั้งหนึ่งต่อจากครั้งที่แล้วค่ะ Are you ready? Let's go. Look at the picture and repeat after me. ดูรูปภาพแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ วิศวกร engineer engineer ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน farmer farmer นักแสดงชาย actor actor นักแสดงหญิง actress actress ช่างถ่ายรูป photographer photographer บุรุษไปรษณีย์ postman postman พนักงานดับเพลิงชาย fireman fireman พนักงานเก็บเงิน cashier cashier พนักงานเสิร์ฟชาย waiter waiter พนักงานเสิร์ฟหญิง waitress waitress นักบินหรือคนขับเครื่องบิน pilot pilot พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน air hostess air hostess นักบินอวกาศ astronaut astronaut คนขายของ seller seller แต่ถ้าขายอะไรนักเรียนจะระบุก็สามารถบอกได้ค่ะ เช่น คนขายผลไม้ fruit seller fruit seller เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ หมอฟันหรือทันตแพทย์ dentist dentist นักเต้น dancer dancer ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับคำศัพท์วันนี้ที่เราเรียนรู้เพิ่มเติม ต่อไปไปดูประโยคที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น ถ้ามีใครถามเราว่า What do you do? What do you do? แปลว่า คุณประกอบอาชีพอะไร หมายความว่าตอนนี้เราประกอบอาชีพนั้นอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง student student นักเรียน นักเรียนถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะคะ เมื่อมีคนถามเราว่า What do you do? เราจะตอบว่าอย่างไร ไปดูกันค่ะ ถาม you ตอบ I I am a student. I am a student แปลว่าฉันเป็นนักเรียน และอย่าลืมนะคะ หน้าชื่ออาชีพต้องมี a หรือ an นำหน้าเสมอค่ะ ต่อไป number two ข้อที่สองค่ะ engineer engineer วิศวกร เราจะแต่งประโยคได้อย่างไร ไปดูกันค่ะ I am an engineer. I am an engineer. ฉันเป็นวิศวกร เห็นไหมคะ หน้าชื่ออาชีพ ต้องมี a หรือ an นำหน้า ข้อที่สองคำศัพท์ที่ตามมาขึ้นต้นด้วย a e i o u เราจะใช้ an นำหน้าคำนามค่ะ ดังนั้นข้อ สอง จึงเป็น an engineer ไปต่อเลยนะคะ น่ารู้น่าจำ เราลองมาทบทวนความรู้เดิมนะคะ ว่านักเรียนจะจำความหมายเหล่านี้ได้หรือไม่ ข้อที่หนึ่งค่ะ He what is it in Thai? แปลว่าอะไรคะ Very good เก่งมากค่ะ He แปลว่าเขาผู้ชายหนึ่งคน Number two she what is it in Thai? แปลว่าอะไรคะ Very good แปลว่าเขาผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ Number three ข้อที่สาม I what is it in Thai? Very good I แปลว่าฉันค่ะ Number four you what is it? Well done เก่งมากค่ะ แปลว่าคุณ เธอ หรือท่านก็ได้นะคะ Next ต่อไปนะคะ เมื่อเราจะแต่งประโยคโดยใช้ประธานเหล่านี้ เราจะทำอย่างไรไปดูกันค่ะ เมื่อประธานเป็น I เราจะตามหลังด้วย verb to be คือ is am are ที่แปลว่าเป็น อยู่ หรือคือก็ได้นะคะ ดังนั้นมาทบทวนความรู้ค่ะ I ใช้กับ verb to be is am หรือ are คะ Well done เก่งมากค่ะ I ใช้กับ am จึงเป็น I am ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง he และ she เราใช้อะไรคะ ระหว่าง is am are Very good เราใช้ is นั่นเองค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ you ใช้กับ are ค่ะ Very good จึงเป็น you are Very easy ไม่ยากเลยนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ I am he หรือ she นะคะ is you are ต่อเลยนะคะ Make the sentences มาทำประโยคมาแต่งประโยคกันนะคะ Look at the picture. Please tell me what is this? จากรูปภาพนี้คืออะไรคะ Farmer ชาวนา หรือชาวสวนนั่นเองค่ะ Farmer จะแต่งประโยคว่า เขาเป็นชาวนา เขาผู้ชายภาษาอังกฤษคือ he และเมื่อเราจะแต่งเป็นประโยคว่าประกอบอาชีพอะไรต้องตามด้วย verb to be คือ is am are he ใช้กับ is am หรือ are คะ Please answer. Very good. He ใช้กับ is ค่ะ จากนั้นหน้าชื่ออาชีพต้องมี a หรือ an นำหน้า คราวนี้ farmer เป็นต้นด้วยตัว F เราใช้ a นำหน้าค่ะ แล้วตามด้วย farmer ที่แปลว่าชาวนา He is a farmer แปลว่าเขาเป็นชาวนา จบประโยค don't forget full stop mark นะคะ ต่อไปค่ะ Picture two ภาพที่สองค่ะ What is it? Very good. Actress. Actress นักแสดงหญิงค่ะ มาแต่งประโยคกันนะคะ เขาผู้หญิงภาษาอังกฤษคือ she she ใช้กับ verb to be is am หรือ are คะ เก่งมากค่ะ Very good ใช้ is คราวนี้ actress ขึ้นต้นด้วยตัว A เราใช้ a หรือ an คะ Very good ใช้ an ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าอาชีพ คือคำว่า actress She is an actress แปลว่าเขาผู้หญิงเป็นนักแสดงหญิงค่ะ ต่อไปเลยนะคะ What is this? Very good. Postman. Postman แปลว่าบุรุษไปรษณีย์หรือที่แปลว่าคนส่งจดหมาย คนส่งพัสดุนั่นเองค่ะ แต่งประโยคค่ะ ใช้เขาผู้ชาย he ใช้ is am หรือ are คะ is ค่ะ จากนั้น postman ขึ้นต้นด้วยตัว p เราใช้ a หรือ an นำหน้าคะ Very good ใช้ a แน่นอนค่ะ และตามด้วยคำว่า postman He is a postman แปลว่าเขาผู้ชายเป็นบุรุษไปรษณีย์ค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพต่อไป What is it? Very good. Cashier. Cashier พนักงานเก็บเงินนะคะ แต่งประโยคค่ะ เขาผู้หญิงคือคำว่า she she ใช้ is am หรือ are คะ Very good ใช้ is ค่ะ จากนั้นใช้ a หรือ an คะขึ้นต้นด้วยตัว c ใช้ a ค่ะ และตามด้วยคำว่า cashier She is a cashier แปลว่าเขาผู้หญิงเป็นพนักงานเก็บเงินค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าขึ้นต้นประธานตรงนี้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เพราะว่าตามกฎของภาษาอังกฤษขึ้นต้นประโยคต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ Next ต่อไปนะคะ What is this?
Very good. Astronaut Astronaut นักบินอวกาศ แต่งประโยคว่า คุณเป็นนักบินอวกาศ คุณภาษาอังกฤษคือคำว่า you you ใช้กับ is am หรือ are คะ Very good. ใช้กับ are ค่ะ คราวนี้ astronaut ขึ้นต้นด้วยตัว A เราใช้ a หรือ an นำหน้าคะ Very good เก่งมากค่ะ ใช้ an และตามด้วยคำว่า astronaut. You are an astronaut. คุณเป็นนักบินอวกาศ Next ภาพต่อไปค่ะ What is it? Well done เก่งมากค่ะ Pilot Pilot นักบินหรือคนขับเครื่องบิน ให้แต่งประโยคว่าฉัน ฉันภาษาอังกฤษคือคำว่า I I ใช้กับ is am หรือ are Very good ใช้ am ค่ะ Pilot ขึ้นต้นด้วยตัว P ใช้ a หรือ an คะ Please answer. Well done เก่งมากค่ะ ใช้คำว่า a และตามด้วยคำว่า pilot. Very good ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็น homework เป็นการบ้าน Complete the sentences จงทำประโยคให้สมบูรณ์ คุณครูมี keywords มาให้นะคะ แนวทางในการไปสู่คำตอบค่ะ ตามครูก่อนนะคะ Dentist ทันตแพทย์หรือหมอฟัน ตัวที่สองค่ะ actress นักแสดงหญิง ตัวที่สามค่ะ postman บุรุษไปรษณีย์ ต่อไปนะคะ fireman พนักงานดับเพลิงชาย และตัวสุดท้ายค่ะ the last one waitress พนักงานเสิร์ฟหญิงค่ะ นักเรียนนำสมุดวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นเขียนวันที่ และเริ่มเขียนคำนี้เลยค่ะคำว่า jobs แปลว่างาน จากนั้นเราไปดูกันว่าการบ้านกันนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ เด็กๆไม่ต้องวาดรูปก็ได้นะคะ หรือถ้าใครอยากวาดรูป คุณครูก็ไม่ว่าเลยค่ะ คราวนี้นักเรียนลอกโจทย์ด้วยนะคะ ลอกโจทย์ก่อนแล้วค่อยเขียนคำตอบ ดูข้อที่หนึ่งค่ะ She is a เขาผู้หญิงคนนี้จากรูปภาพคืออาชีพอะไร Please tell me. Very good. คือคำว่า waitress แปลว่าพนักงานเสิร์ฟหญิงจบประโยคมีจุด full stop ด้วย เห็นไหมคะ ข้อหนึ่งเสร็จแล้ว จากนั้นข้อสอง He is a นักเรียนก็หาคำศัพท์มาเติมนะคะ ตามรูปภาพ ข้อที่สาม I am a นะคุณครูเปลี่ยนประธาน ข้อที่สี่ค่ะ You are an นักเรียนก็ใส่คำศัพท์นะคะ ส่วนข้อที่ห้า คุณครูไม่ได้ให้อะไรมาเลย หมายความว่าให้นักเรียนแต่งประโยคเอง โดยใช้ I you she หรือ he นักเรียนก็พิจารณาดูได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งเข้าไปในอัลบั้มในกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องได้เลยนะคะ คุณครูจะตรวจให้คะแนนความตั้งใจและความถูกต้องของงานค่ะ Time's up หมดเวลาแล้ว Take care of yourself ดูแลสุขภาพของคุณด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ See you again. Goodbye.